ครับ สวัสดีครับคุณแม่ วันนี้ผมมาหาดูหัวอาหารนะครับ หาไม่ได้หลายวันแล้วเพิ่งมา วันนี้ผม มาดูที่ร้านอยู่อำเภอจำบุรีครับ ก็บอกว่า สั่งได้ ครั้งละ66ถุง66ใช่ไหมเจ๊ สั่งได้ครั้งละ66ใช่ไหม
ค่ะสั่งได้ครั้งละ
ครับก็ ท่านเจ๊เขาบอกว่า
3 วันได้ก็นับจากมื้อนี้ไป
ครั้งละ 66ถุงครับ ก็ไม่เกิน3วัน
3 วันได้ค่ะ
อ๋อ3วันได้นะครับคุณแม่คุณแม่จิรวรรณก็ขอกราบสวัสดีท่านคุณแม่นะวันนี้ผมมาถ่ายที่ร้านให้เขาดูนะครับเพื่อ จะให้คุณแม่ได้ทราบนะครับคลิปนี้ ขอให้คุณแม่รับทราบด้วยนะครับ ให้ผมจะส่งคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็ทางร้านเขาบอกว่างั้นครับ ก็ว่า10กระสอบนี้ไม่ได้ต้อง66กระสอบครับ ถึงเขาจะได้ครับ ได้โทรติดต่อทางบริษัทของ เอราวัณแล้ว CP แล้วครับ ฉะนั้นให้คุณแม่รับทราบเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางร้านไว้เขาก่อนนะครับ ว่าจะ วันไหน ตอนไหนเวลาไหนครับที่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแม่ครับ ครับคุณแม่ จิรวรรณผมวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ว่าผมหาไม่ได้เพราะผมต้องหาผมไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับผมว่าผมต้องหาความจริง ต้องหาจริงๆครับ เนี่ย ไปหลายที่แล้วครับเมื่อวานนี้ผมว่าเขาจะมาตอนบ่ายเขาก็มาจริงแต่ว่าเขามาให้แต่พวกช้างตัวละ1ถุงนะครับผมได้ถ่ายลงไปหมดแล้ว ก็เลยไปคุยเขาไม่ได้เพราะทางรถเขาคนเป็นตันเลยครับ มาแจกพวกช้างอยู่วังทะลุนะครับ ฉะนั้น ผมก็ได้มาคนละกระสอบนะครับ ช้างในบ้านผมมีอยู่4ตัวในตำบลนาหนองไผ่ครับที่ก็เลยได้มาคนละกระสอบนะครับตัวละกระสอบ วันนี้ผมได้มาทางร้านเขาก็พูดคุยกับร้านแล้วว่า เขาจะสั่งได้ครั้งละ66กระสอบนะครับ ก็ประมาณ3วันนะคุณแม่ครับ วันนี้ขอให้คุณแม่รับทราบที่ผมถ่ายคลิปให้ฟังนะครับขอบคุณครับคุณแม่จิรวรรณขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณแม่ ยังไงก็ให้คุณแม่จง คอมเมนต์มานะครับ จะ ได้รับทราบคอมเมนต์มาให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะ มีการ หรือจะมาเบอร์ผมก็ได้นะครับ 0810677275 นะครับคุณแม่ครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับคุณแม่ผมจะไปดูที่อื่นด้วยนะครับที่อำเภอสตึกนะครับ พอผมวิ่งหาไปหลายวันแล้วเพิ่งรับทราบวันนี้เลยเป็นความจริงครับ ที่เขาว่าเขารับได้ ส่งได้66กระสอบ ต่อครั้งครับ เขาก็ผลิตจำนวนจำกัด ให้สัตว์ พวกช้างนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับต้องสั่งไว้ล่วงหน้าครับ ถึงจะได้นะครับ ครับแค่นี้ก่อนครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับคุณแม่จิรวรรณขอขอบคุณมากครับ